สวัสดีค่ะ มาแกะด้วงกันนะคะ ได้หน่อไม้มาเนี่ย ไปหาหน่อไม้ได้ด้วงมา แกะได้แล้วสามตัว เนี่ย บ้า ได้แล้วสามตัวนะ อันนี้มีหรือเปล่าหรือเน่า เน่า เสี่ยงเอานะ ก็มันเหมือนเนี่ยมันเป็นดวงๆเราก็เอาไว้ อันนี้ตัวเล็กเก็บไว้ก่อน เนี่ย ให้มันกิน มันจะกิน มันจะกินยอดมันเข้าไปเรื่อยๆนะแม่ ตัวนี้มีไหม เน่า ไปเห็นเป็นโจๆ อันนี้สงสัยจะตัวใหญ่นะเนี่ย ถ้ามันไม่ออกก่อน โอ้ยังอยู่ นี่ไงเห็นแล้วตูดมัน นี่ มีกี่ตัวสอง นี่ไงตัวหนึ่ง สองตัวนี่ โตเต็มที่แล้วนะ มันเข้ามากินด้วยกัน
ปล่อยให้มันหนักขึ้นเยอะจะเกิดเอา ก็ขิงแม่ก็เข้าทางเราเรื่องนี้นะครับผม
ตัวนี้อะ ออกไปยัง ออกไปยังโอ้ยัง ยังเหรอ ไหนดูออกแล้ว มันมันยืดได้นะแม่ด้วงนี้มันแบบมันขยายตัวได้ หน่อไม้ด้วงนี่ต้มอร่อยนะ มันจะหอม อยู่บ้านเราก็กินอย่างนี้แหละแม่ มีด้วงมีหน่อไม้กิน
ได้มันกับมาจาเลยได้มันสี่บาท
ตัวเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างใน ตูดมันอะขาวๆเนี่ยแม่ เลี้ยงไว้ต่อ แต่ถ้าว่าตอนนั้นน่ะถ้าเรามีอันอะไรนะ ใหญ่มะพร้าวหรืออะไรนี่แหละที่เขาไปเรียนสมัยนั้นก็เคยเลี้ยงด้วงกับพวกเขาอยู่นะเข้ากลุ่มเลี้ยงด้วงสมัยนั้นน่ะ เออเอามาเลี้ยงนะมันตายนะ เป็นยังไงไม่รู้เอากระมังนี้แหละเนี่ยกระมังนี้แล้วก็มีถาดปิด เจาะรูให้มันหายใจ เขาให้คนละห้าถาดนะสมัยนั้น เอาตกเหรอ เอาก็เห็นอยู่แบบแบบ ฮะแน่ ยังไงโอ้ <laughs> อืม ไหนตัวนี้เปิดแผลมันแล้วปิดไว้ ยังอยู่หรือเปล่า ตาย ไม่ได้ โดนตัวมัน อืมเนี่ย ตูดมันคาอยู่เนี่ยกำลังกินอยู่ออกมาลูก มันจะมีกี่ตัวตัวเดียวหรือสอง เปิดดูอีกก่อน ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย นี่ไง ได้หลายตัวแล้วไปหาหน่อไม้นะถ้ามันเป็น ด้วงๆเราก็เก็บไว้เอามาเลี้ยงไว้ไง ตัวเล็ก ตัวใหญ่มากเลยนี่ โอ้ จะแกงใส่ไข่กินเด้อ อันนี้ก็ปิดไว้ไม่รู้ มันจะโตให้หนูหรือเปล่า ตาย ตายไหม ตายไข่ไม่โต ตัวเล็กอะเอาออกเลย เอาไม่เอาลงออกมา มันไม่ยอมออก อืม ได้หลายตัวแล้ว ยังไม่หมดนะ เหลือเยอะอยู่ แกะไปเรื่อยๆ นี่ไงมันกินจนนะเนี่ย ตัวใหญ่เลย ผู้เมื่อคืนนี่แกงหน่อไม้เสื้อแคบหมูแซ่บแล้วโยมเอ้ย น้ำมุนแคบหมูเสื้อเฮ้ยนั่นแซ่บดี นี่ไง ออกมาลูกนี่ตัวใหญ่อยู่ ไม่มีหรอ นี่ไง
แกไอ้แกหน้ามือเป็นหลังมือเนาะหน้าไหว้หลังบอกเนาะรับภาพอยู่อามีเอ็ดปฏิบัติตะ
เอาไปเห็นโตอันนั้นได้จ้ะ
สองหน้า
ต่อละ
นี่แม่นมันมึนแต่เลย
เจ็ดแรงมาเลย
มันเป็นคอมมิวนิสต์แล้วมันมีเฮาจืด
นี่
มันหาจืดมันดางมันมึน
ไปเบื้องหลักที่เม่นแล้วเธอเลยนี่แน่
เอา ข้าวนี่ละเฮินอีไทยทำมากูพยพแล้วไม่เทินอีสาน
เออแล้วว่าเป็นเธอเพิ่น
จงโคตรอืม
จองมาหลายปีแล้วเขาห้ามมาอยู่เลยเพื่อแต่ทีแรก
มันอันนั้นไปที่แรก
อืม
บัด
มันเป็นแต่ที่แรกกวนโลมีว่าล่ะเขาว่ามาเอ็นให้เอ็นสูนเธอล่ะ
บัดเขาอันนั้นกันมีเราเลย
เขตแดนก็เธอเลยอยู่ฝรั่งมันเบิ่งอยู่
แต่ถ้าเจออีตัวมาออกมาด่าว่าไทยได้อีงามๆนะเวลาที่นายจ้างไว้ออกลูกไผ่
โอ้ นี่ตัวเล็ก
อีวันโมรณะ อีเหนี โอ้อีเอ็น อี อีนั่นน่ะบ่อีตัว อีงามๆอะเด้ พูดน่ะบ่ เออมันเจอเจอประเทศมันน่ะนะ
คนไทยนี่หลายออกนะ
เออนายจ้างคนไทย
แล้วส่งนะ ทำอาหารเฮ็ดเงินเฮ็ดคำนักเรียนนักศึกษาผู้เดียว
อืม
แต่ว่าคนไม่มีหนังสือแต่คนไทยเขาไม่รักตามแบบนี้ อืม เอาหนึ่งเดียวเบา ถ้าว่าภาษาเขมรแล้วตุ่นเดียวนั้นก็เขมรมันเยอะกว่านั้นเลย
เอาไว้ <laughs> เสียดายมัน นี่มันหลุดออก อันนี้โตเต็มที่แล้วนะคะแม่เนี่ย ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ใช่มันออกแล้วเหรอ นี่ไง ตัวใหญ่มากเลย นี่
ง่าย
ตัวนี้ยิ่งใหญ่นี่ใหญ่มากเลย ตัวนี้อ้วนกว่าเขา ในทีมคณะหน่อไม้หน่อใหญ่ด้วย มันก็อยู่ที่หน่อไม้เราด้วยนะคะแม่
มึง
ถ้าหน่อไม้หน่อใหญ่มันก็กินมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นโตขึ้น มาดูอันนี้สิ ออกไปยัง ยังนี่ยังอยู่ถ้าทิ้งนี่เสียดายมากเลยนะ
กระโดดเด้ท้องดามาอยู่เลยนะ
ออกแล้วตัวนี้
โอ้ยแล้วขนมลายไป ยายต้นกินแน่
สรุปแล้วได้เยอะอยู่ นี่พอดีกิน ยังไม่หมดอยู่เนี่ยกำลังแกะอยู่
ไม่ตั้งขาก่อนเบื้องหน้าก่อนก่อน เบื้องหน้าก่อนเลย
ยังอยู่ มันจนถึงที่สุดนู่นนะ เนี่ยตัวเล็ก
เกือบสามสี่
เน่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  โอ้ บ้านกูลืมปิดตู้กับข้าวเลยเนี่ย ทำอันนึงแล้วก็ลืมแล้วก็เลยแล้วเนี่ย ดูมันกินนะแม่เนี่ยเยอะมากเลย ขังไว้ในคุนี่แล้วเราก็จะมาเลือกเอาว่ามันยังอยู่ไหม แต่ก็ได้เยอะแล้วได้ประมาณยี่สิบตัว หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดสองเก้าสิบแปดสิบแปดตัว ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะเนี่ยได้เยอะอยู่